สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชพิชา งาหอม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถเดินทางในสภาวะสุญญากาศด้วยความเร็วเทียบเท่าความเร็วแสงที่ราว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที คลื่นวิทยุเป็นคลื่นความถี่สูงที่มีคุณสมบัติในการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางชนิดต่างๆ ในระยะไกลได้ดี คุณสมบัติของคลื่นวิทยุ ในทางวิทยาศาสตร์ คลื่นวิทยุคือคลื่นพาหนะ ที่นำส่งคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดหรือเครื่องส่งวิทยุให้เดินทางไปพร้อมกัน ทำให้คลื่นเสียงที่มีความถี่ค่อนข้างต่ำสามารถเดินทางไปได้ไกลจนถึงจุดหมาย หรือเครื่องรับวิทยุที่ทำหน้าที่รับสัญญาณและแยกคลื่นเสียงออกจากคลื่นวิทยุให้ผู้ฟังสามารถได้ยินเสียงตามปกติ เนื่องจากคลื่นวิทยุคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ตั้งแต่ 3 กิโลเฮิรตซ์ ไปจนถึง 300 กิกะเฮิรตซ์ ในขณะที่ช่วงความถี่ของคลื่นเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินคือ 20 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้น การแพร่กระจายของคลื่นวิทยุสามารถจำแนกออกเป็นสามลักษณะคือ คลื่นตรง หมายถึงคลื่นที่เดินทางเป็นแนวเส้นตรงระหว่างสายอากาศของสถานีที่ส่งต่อไปยังสายอากาศของสถานีรับ หรือเรียกว่าการแพร่กระจายในแนวสายตา ซึ่งการกระจายคลื่นในลักษณะนี้ ไม่สามารถรับส่งในระยะไกล เนื่องจากถูกบดบังโดยส่วนโค้งของพื้นผิวโลก 2. คลื่นฟ้า หมายถึง คลื่นที่เดินทางจากสายอากาศของสถานีขึ้นไปยังชั้นอากาศของโลก จนถึงชั้นไอโอโนสเฟียร์ ที่สะท้อนคลื่นกลับมายังสายอากาศสถานีบนภาคพื้นดิน โดยคุณสมบัติการสะท้อนของคลื่นมักแปรเปลี่ยนไปตามปริมาณประจุที่เกิดในชั้นบรรยากาศ และส่งผลกระทบต่อการรับช่วงสัญญาณ เมื่อเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สามารถรบกวนการสะท้อนกลับของคลื่น เช่น การเกิดปรากฏการณ์ลมสุริยะ หรือฟ้าแลบฟ้าผ่า 3. คลื่นดิน หมายถึง คลื่นที่เดินทางไปตามแนวราบระดับพื้นดิน จากสายอากาศของสถานีส่ง ตามความโค้งของพื้นผิวโลกไปยังสายอากาศของสถานีรับ ทำให้คลื่นดินสามารถเดินทางได้ไกล อีกทั้งยังไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอีกด้วย
ปัจจุบันในกลุ่มประชาชนทั่วไป มีการส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงอยู่สองระบบที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย คือ ระบบ AM คือการสื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงร่วมไปกับคลื่นวิทยุหรือที่เรียกว่าคลื่นพาหะ โดยแอมพลิจูดของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงไปตามสัญญาณคลื่นเสียง ซึ่งในระบบ AM ส่วนใหญ่จะมีคลื่นความถี่อยู่ในช่วง 535 ถึง 1,705 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งระบบ AM สามารถจำแนกออกเป็นสองส่วนคือ คลื่นวิทยุความถี่ปานกลาง อยู่ในย่านความถี่ประมาณ 550 ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ หรือที่เรียกว่าคลื่นยาว สามารถกระจายเสียงโดยอาศัยทั้งคลื่นดินที่ส่งไปได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร และคลื่นฟ้าที่รับสัญญาณได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร คลื่นวิทยุย่านความถี่สูง อยู่ในย่านความถี่ตั้งแต่ 3 ถึง 12 เมกะเฮิรตซ์ หรือที่เรียกว่าคลื่นสั้น สามารถรับสัญญาณจากคลื่นดินในระยะ 15 กิโลเมตรเท่านั้น แต่สามารถรับสัญญาณจากคลื่นไฟได้ไกลนับพันกิโลเมตร
ระบบ FM คือระบบการสื่อสารที่มีการส่งสัญญาณเสียงไปกับคลื่นพาหะเช่นเดียวกัน แต่ในขณะที่ความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณเสียง เช่น แอมพลิจูดของคลื่นในระบบนี้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย การส่งวิทยุระบบ FM มีความถี่สูงกว่าระบบ AM อยู่ที่ 88 ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ และสามารถส่งได้เฉพาะคลื่นดินที่กระจายคลื่นสัญญาณในแนวราบ ดังนั้น จึงทำให้การรับสัญญาณในระยะไกลเกินกว่า 80 กิโลเมตร จำเป็นต้องติดตั้งเสาอากาศรับสัญญาณเพิ่มเติม คลื่นวิทยุถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในการติดต่อสื่อสารและโทรคมนาคม ที่ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในสังคมปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ประชาชนส่วนน้อยจะตระหนักถึงภัยอันตรายจากคลื่นวิทยุที่มองไม่เห็นเหล่านี้ จากคุณสมบัติในการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลาง รวมถึงการทะลุผ่านร่างกายของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะคลื่นวิทยุความถี่สูง คลื่นเหล่านี้สามารถทะลุผ่านเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ลึก 1 ใน 10 ส่วนของความยาวคลื่นที่ตกกระทบ ถึงแม้ในปัจจุบันคลื่นวิทยุที่เราใช้ในการสื่อสารจะมีระดับความเข้มที่ไม่มากพอจะก่อภัยอันตราย แต่สำหรับบุคคลที่ทำงานใกล้ชิดหรือได้สัมผัสกับคลื่นวิทยุที่มีความเข้มสูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานต่างมีโอกาสได้รับอันตรายร้ายแรงจากคลื่นเหล่านี้